สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน เป็นยังไง ฝนมาใช่ไหม เออ คัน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 แม่คัน พายุมา พายุมา และแม่ถามหน่อย แม่บอกให้เข้ากรงน่ะ ไม่เอา ฝนตกจะอยู่ตรงนี้ ให้เข้ากรงไม่เอา ดื้อ อยากจะ ฝนมันสาดเอาเด้ เปียกเด้ อืม อืม ใช่ ฝนสาด ฝนตก ตอนนี้พายุเข้านะคะ ที่บ้านนาเพียงนะคะ พี่ มันหมด เอ่อ ฤดูฝนแล้วเนาะนะคะ พี่ๆ มันหมดฤดูฝนแล้วล่ะนะ เดือนกันยานี่ก็หมดฝนนะ อืม ตอนนี้ฝนก็ตก ลงเม็ดปล่อยๆนะ อ่อยๆนะ เห็นไหมพี่กอกยังอยู่ในบ้าน โอ้ย เห็นต้นไม้แล้ว ปวดหัวใจพี่ โดนยาหมดเลย อืม เดี๋ยวต้องตัดทิ้ง ครับผม มา ฝนตกแล้ว ครับครับ ทำไมไม่เข้าบ้าน ฝนตกแล้ว เข้ากรงอ่ะ เป็นอะไร คือไม่อยากเข้ากรงนะ นกตัวอื่นเขาอยากอยู่ในกรง ไอ้ตัวนี้ไม่อยากอยู่ในกรง บอกครับ แม่ครับก่อน แม่ครับ แม่ครับ หน่อยเดินสะบัดแขนสะบัดขา กิน เออ หางเนี่ย เห็นไหมหางขึ้นแล้วเนี่ย จับหางหน่อย นะ ออกเที่ยว หนีออกเที่ยวตั้งแต่เล็ก นะ กลับมาก็เลยไม่อยากอยู่ในกรง ใช่ไหม ไม่อยากอยู่ในกรง มาจุ๊บจุ๊บที เร็วๆจุ๊บจุ๊บหน่อย เร็วๆจุ๊บจุ๊บ โอเค จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เด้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  จุ๊บจุ๊บ อืม เร็วๆหนีมันหนี ฟันเนี่ยแปรงแล้ว โอ้โหย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องรังเกียจ มันจะขึ้นมือ อืม จะขึ้นมือ จะเล่น มา มาเร็วๆ จะไปไหน มา อืบ เออ อืบ เออ เออ เชือกมันพันเหรอเนี่ย อืบ จะขึ้นมือ จะให้พาไปไหน โอ้ ฝนตกแล้ว อย่าแทะแม่ มือแม่ไม่ใช่ของเล่น บอ มือแม่ไม่ใช่ที่กิน อุ้ย นั่นฝนตกแล้ว ฟ้าร้องด้วย บอกพี่ๆสิ ดูคลิปให้พวกผมหน่อยนะ เออ นะ ทุกวันนี้ก็ นี่ มีลูกเป็นนก มีนกเป็นลูก ไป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  ไม่ต้องมาแทะแม่เลย ต้องแทะแม่เลย เออ อยู่งี้เลย เออ อยู่ไป เออ ฝนตกแล้ว มนุษย์มนานกอ่ะ เขาเข้าบ้าน เข้าถ้ำกันหมด มีเจ้าอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่อยากจะเข้าถ้ำ นาวครับ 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 สวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว นาวครับ ไม่ เร็วๆ นาวครับ ฝนตกแล้วเด้อ พี่ๆเด้อ โอ้ เนี่ย แม่บอกว่าไม่ให้มา ที่กล้องเนี่ย โลดกล้องมันจะพัง เออ บินไป เออ นั่น นี่เห็นไหม เออดื้อ ผู้ใดมันดื้อแท้ว่ะ อืมวันนี้แม่จะทำคลิปรัวๆเลยนะ เออบอกพี่ เอฟ ซี ดูคลิปให้หน่อยนะจะทำคลิปรัวๆเลยจะหาค่ายาให้พ่อเข้าใจไหม เออช่วยกันหาค่ายารักษาพ่อ โอเคไหม เออนะเราต้องช่วยกันทำคลิปนะ เออโอเค อ่ะเออฝนตกก็อยู่ตรงนี้ไม่ต้องคิดที่จะมา รู้เลยคิดจะมา นั่นฝนตกลงเม็ดยิ้มๆพี่ เดี๋ยวดูนะช่วงบ่ายหนูจะไลฟ์ได้ไหมน่าจะ ถ้ามันตกแล้วมันหยุดก็โอเคไลฟ์ได้อยู่นะ เออ ฝากวันนี้ก็มีคลิปทำกับข้าวสองคลิป แล้วก็คลิปเนี่ยแหละนะในบ้านนะอยู่กับลูกกับเต้าเอาจิกขนตัวเองออกมาทำไมอ่ะ เครียดนะจะไปไหนอ่ะ สิไปไหน อืมเครียดเครียดเครียด <laughs> อยากอยากสิไปไหนก็ไปดอกบายบายคลิปนี้เจ้พี่ไม่มีอะไรมากมาแย่นกเล่น <laughs> เออบ้าต้องไวๆ